อยากไปเที่ยวควรเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ฟิตร่างกายให้พร้อม
เอาดิ
เสื้อผ้าต้องเป๊ะ ศึกษาหาข้อมูลก่อนไปด้วยนะคะ
ฮะ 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 โคตรถูก
กล้องคืออุปกรณ์ช่วยบันทึกความทรงจำ ที่สำคัญอย่าลืมชวนเพื่อนซีไปด้วยกัน
ฮัลโหล
หรอ มึงทำอะไรอยู่วะ
กูขี้อยู่
เออ วันนี้มึงไปเที่ยวเกาะล้านกับกูปะ กูไปอ่านกระทู้นึงมาเว้ย แม่งโคตรถูกเลยอะ
ถูกจริงเหรอวะ
จริงดิ แม่งเขียนแค่แปดร้อยหกสิบสี่บาทเอง สนปะ
อืมกูไม่เชื่อ
อู้ งั้นมึงไปพิสูจน์กับกู ว่ามันจริงหรือเปล่า โอเคปะ
โอเค แต่ถ้าแม่งไม่จริงนะ
แค่นี้นะ เจอกัน
แล้วไปค้นหาคำตอบกับพวกเราสองคนได้ในรายการพันทริป
พันทริป และท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการของเราได้ที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจ และ Channel YouTube ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเจอกันมันแน่
มันแน่นอน เยี่ยมหลังสัตว์